สวัสดีครับวันนี้เราจะมาอัปเกรดนะครับผมตัวโน้ตบุ๊กนะครับเครื่องนี้มันเป็น Lenovo นะครับเป็น i3 น่าจะเป็น i3 Gen 4 นะครับผมเครื่องช้ามากนะครับเพราะติดตั้ง Windows 10แล้วเครื่องช้านะครับก็เลยจะมาอัพเป็น SSD นะครับผม นี่นะครับ SSD ใช้ 120 GB นะครับตรงนี้ขึ้นอยู่ที่ลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าเน้นใช้งานไม่เยอะเนาะความจุนะครับก็ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าเลือกนะครับผม ตัวนี้ใช้เป็นของ Kingston นะครับ สินค้าพวกนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับผมในการอัปเกรดนะครับผม บางคนอาจจะถามว่าเดี๋ยวนี้มันใช้อะไรได้120นะครับอันนี้มันขึ้นอยู่ที่ลูกค้านะครับไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ร้านเนาะ ลูกค้าอยากได้เท่าไหร่ก็ แล้วแต่ลูกค้านะครับเพราะว่า บางคนลูกค้าเขาเก็บงานไม่เยอะมากบางทีเอามาใช้งานแค่งานเอกสารนะครับเอาไว้เข้าเน็ตส่งเมลรับเมลนะครับผมมันไม่ได้ใช้งาน หนักหรือเก็บข้อมูลเยอะบางคนเขาก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้แบบ ความจุเยอะๆนะครับผมเพราะความจุเยอะราคาก็แพงนะครับแพงตามความจุที่ใช้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะแกะเครื่องนะครับ รุ่นนี้อาจจะต้องแกะนะครับแกะน็อตออกนะครับทั้งเครื่องเลยนะ บางรุ่นก็แกะง่ายนะครับแกะแค่ตัวผ่าฝาหลังมันก็จะมีฮาร์ดดิสก์นะครับบางรุ่นก็จะแกะทั้งเครื่องแบบนี้นะครับผม บางตัวน็อตหายนะครับบางทีน็อตมันหลวมแล้วมันหลุดนะครับผม ค่อยๆแกะนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นสลักนะครับสลักยึดนะ นี่นะครับตัวฮาร์ดดิสก์ที่เราจะถอดออก นี่นะครับ ตัว SSD เนี่ยมันก็จะทำให้เครื่องของเรานะครับ ใช้งานได้ดีขึ้นและไวขึ้นนะครับ เพราะการอ่านเขียนข้อมูลเนี่ยจะอ่านเขียนข้อมูลไวกว่าตัวฮาร์ดดิสก์ที่เป็นแบบจานหมุนนะครับ ส่วนตัวฮาร์ดดิสก์ที่เราถอดออกมาเราจะเอาไปใส่กล่อง external นะครับผมเพื่อทำเป็นตัวเก็บข้อมูลด้านนอกนะครับ จากนั้นเราก็ใส่กลับนะครับผมตัว SSD เนี่ยนะครับตัว SATA นะครับมันจะเป็นพอร์ต SATA นะครับพอร์ตเชื่อมต่อนะแล้วก็ใส่กลับคืนไปนะครับผม ก็ยึดน็อตคืนนะครับ เปลี่ยนไม่ยากนะครับ เปลี่ยนไม่ยากค่อยๆแกะค่อยๆทำนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะติดตั้ง Windows ใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมจะปิด ฝาตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะติดตั้งตัว Windows ก่อนนะครับ ค่อยยึดน็อตนะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมันมีปัญหาอุบัติเหตุยังไง เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาแกะเครื่องใหม่นะครับผม เราจะปิดฝาก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจากนั้นเดี๋ยวผมจะลงตัว Windows ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลง Windows เสร็จเดี๋ยวเรามา test ดูไปพร้อมกันนะครับ ว่าเครื่องนะครับจะเร็วขึ้นหรือใช้งานได้ดีไหมนะครับผม ส่วนวิธีลง Windows ผมมีสอนไว้ในช่องแล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับในช่องเนาะ หลังจากที่เราเปลี่ยนตัว SSD แล้วนะครับผมเดี๋ยวคราวนี้เรามาเปิดเครื่องดูนะครับ ตอนนี้ผมลง Windows เสร็จแล้วเนาะสำหรับใครนะครับที่ อยากจะลง Windows นะครับ แล้วหาคลิปไม่เจอนะครับ กดเข้าลิงก์เก่านะครับ ผมสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ วิธีลงโปรแกรมเนาะตรงนี้เราไม่ได้ติดตั้งให้ดูนะครับผมก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากเครื่องเนี่ยที่มันช้ามากนะครับ เพราะว่าใช้ฮาร์ดดิสก์นะครับ คราวนี้เราก็มาเปิดดูนะครับผม หลังจากที่เราเปลี่ยน SSD ไปตัวเครื่องนะครับ จะประมวลผลไวขึ้นประมาณ 4-5 เท่านะครับ ก็คือจะเร็วกว่าปกตินะครับผมเพราะว่ารอบในการอ่านเขียนของ SSD เนี่ยจะไวกว่าตัวฮาร์ดดิสก์ประมาณ 5 เท่านะครับ ก็เลยทำให้เวลาเราติดตั้ง Windows เข้าไปเนี่ยทำให้เครื่องเราไวขึ้นนะครับ ตัว SSD เนี่ยทำให้เครื่องเราไวขึ้นนะครับ แต่ไม่ได้ทำให้เครื่องเราแรงขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ CPU ขึ้นอยู่ที่ RAM ขึ้นอยู่ที่การ์ดจอด้วยนะครับ ส่วนตัว SSD ถามว่ามีผลยังไงนะครับ มีผลในการเปิดปิดโปรแกรมนะครับ เข้าโปรแกรมเข้าเว็บไซต์เข้าเน็ตนะครับ ดูหนังฟังเพลง ตัวนี้นะครับจะทำให้ตัวเครื่องของเราเนี่ยไวขึ้นนะครับผม ส่วนเอาไปใช้กราฟิกเล่นเกมกราฟิกพวกนี้ก็จะ มีส่วนในเรื่องของการอัปโหลด patch โหลด patch เกมโหลดพวกนี้นะครับจะไวขึ้น แต่ถ้าแรงนะครับขึ้นอยู่ที่การ์ดจอขึ้นอยู่ที่ CPU แล้วก็ขึ้นอยู่ที่แรมเป็นองค์ประกอบหลักนะครับผม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ คอมใครรุ่นเก่าๆนะครับ ไม่อยากจะซื้อใหม่แต่อยากจะลง Windows รุ่นใหม่หรืออยากจะให้เครื่องเราเร็วขึ้นก็ใส่แค่ SSD เข้าไปนะครับ ก็จะได้คอมที่ไวและเร็วขึ้นกว่าเก่านะครับผมก็มีปัญหาอะไรสอบถามก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม